ครับ มาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาครับ วันนี้เราจะมาต้มส้มไก่ดำนะครับ หรือต้มแซ่บนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะครับ นี่ครับ ไก่ดำนะครับ ดำทุกอย่างครับ เท้าดำ ปากดำ ข้างในก็ดำนะครับ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับ ได้จากน้องชายมาครับ ก็ฟิตไว้ครับ อันนี้ก็ออกจากตู้ฟิตมานะครับ ครับ ตัวแค่นี้พอกินแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ก็สับไก่ก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ เปิดแก๊สต้มน้ำก่อนเลยนะครับ ต้มน้ำรอแล้วนะครับ แล้วก็สับไก่กันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของเรานะครับ ก็ทั่วๆไปครับ ก็มีตะไคร้ อันนี้ก็รากผักชีนะครับ ข่า ขมิ้นอยู่ข้างล่างนะครับ ก็ใบมะกรูด แล้วก็มะนาว หอมขาว หอมแดงนะครับ แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ <laughs> ถ้าทางเหนือเรียกมะเขือส้มนะครับ ผมก็ถนัดทางเหนือนะครับ ก็ไม่ ทางภาคกลางก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ภาษานะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ผักชีไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสับไก่ก่อนเลยนะครับ กระดูกของเขาค่อนข้างจะดำเลยนะครับ นะครับ ปากก็ดำนะครับ ดำทุกส่วนนะครับ อันนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์น้องชายไว้นะครับ เพราะว่าเขาก็ทำขายอยู่นะครับ เลี้ยงขายอยู่นะครับ ทั้งลูกพันธุ์แล้วก็ไก่เนื้อนะครับ ครับ เล็บดำหมดเลยครับ ดำทุกอย่างครับ สับเล็บก่อนครับ สรรพคุณไก่ดำก็เยอะแยะนะครับ ก็สามารถเซิร์ชใน Google ได้นะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์ครับ นี่ครับ กระดูกเขาก็จะมีความซีดๆดำๆนะครับ เนื้อข้างใน ทางเหนือหากินง่ายนะครับ ก็ว่าเลี้ยงกันเยอะนะครับ นี่ครับ เนื้อข้างในเขาก็ดำนะครับ เป็นศาสตร์ยาจีนนะครับ ที่ว่าบำรุงร่างกายนะครับ แต่มันก็จะมีส่วนตับอยู่นะครับ ที่ว่ามันแดงๆ เพราะว่าตับดำเลยผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ตับแดงๆนะครับ แดงๆอยู่นะครับ อันนี้เราจะใส่เป็นพวงแบบนี้เลยนะครับ นะครับ กระดูกข้างในเขาดำหมดเลยนะครับ ก็สับหยาบๆครับ ทำกินเอง ครับ นะครับ สังเกตกระดูกข้างในเขาก็ดำนะครับ ตรงนี้ครับ ทำใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ต้มแบบง่ายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาสับไก่ก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ เอาจำพวกสมุนไพรลงก่อนนะครับ นี่ครับรากผักชีครับ แล้วก็ตะไคร้ ขมิ้นนะครับ ลงไปต้มน้ำซุปก่อนนะครับ แล้วก็ กระเทียม หอมแดงนะครับ เอาลงไปก่อนนะครับ ส่วนมะเขือเทศใส่ทีหลังนะครับ ใบมะกรูดก็ลงเลยนะครับ ไปต้มน้ำให้หอมนะครับ โอเคครับ น้ำสีสวยแล้วครับ เดือด โอเคครับเลยรอ ให้สมุนไพรเดือดกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาไก่ลงนะครับ พอน้ำเดือดในที่แล้วนะครับ ก็เอาไก่ลงเลยนะครับ ก็กดลงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้มันเดือดนะครับเราจะช้อนฟองออกนะครับ เดี๋ยวฟองตรงนี้มันจะมีความคาวนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามันเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราช้อนฟองออก ครับ ก็เดือดได้ที่พอประมาณครับ ก็เราจะช้อนฟองออกนะครับ ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างคาวนะครับ ก็ช้อนทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ ฟองที่มัน เดือดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ช้อนให้หมดก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้จะลดความคาวได้ดีครับ ไอ้ฟองตัวนี้ โอ้หอมแล้วครับยังไม่ทันปรุงหอมแล้วครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ เราก็เริ่มการปรุงเลยนะครับ ก็ใส่ ผงปรุงรสนะครับพอประมาณนะครับ แล้วก็ เกลือนะครับ ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ผงนัวนะครับ ใส่เยอะล้ำเยอะนะครับ นี่ก็เป็นซอสฝาเขียวนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเติมทีหลังนะครับ เราก็จะใส่ ลูกโดดไปเลยนะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับลงไปเลยครับ ส่วนมะนาวเราจะใส่ตรงนี้หรือว่าใส่ในถ้วยก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าผมจะใส่ในถ้วยเอานะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ สูตรเด็ดครับที่ขาดไม่ได้ครับ ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้าหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำหอมนะครับ ก็ประมาณแค่นี้พอครับ ให้น้ำหอมครับ น้ำจะหอมนัวมากเลยนะครับ ครับแล้วก็คนนะครับ ครับแล้วก็รอสุกนะครับ โอเคครับ ครับก็ สุกได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ ปิดแก๊สครับ ก็เอาต้นหอม ผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยลงเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย พริกแห้งนะครับ พริกแห้งที่เราหิงแล้วนะครับ บิดลงเลยครับ แบบนี้เลยครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ แล้วก็คนนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยครับ แค่นี้เองครับ ต้มง่ายๆครับ ครับ หอมนะครับ น้ำเข้มข้นเลยครับ พอเราใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ยิ่งทำให้หอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ตักใส่ถ้วยกินเลยนะครับ นี่ครับ เอาตับมาเลยครับ เอาลูกโดดมาเลยครับ เอาน้ำอีกครับ ซดน้ำอร่อยๆครับ โอเคครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ นี่ครับ หอมมะนาวอะไรครับ สุดยอดความแซ่บนะครับ ความอร่อยนะครับ พอก่อนนะครับ เดี๋ยวเปรี้ยวเกินนะครับ แล้วก็ อีกเนื้ออีกน้อยครับ โรยลงไปครับ นี่ครับ ความหอมพริกแห้งก็จะทำให้ น้ำหอมอีกนะครับ น้ำซุปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกินแล้วกันเลยครับ มาครับ มาเริ่มชิมมาเริ่มกินกันเลยครับ ก็ ข้าวเหนียวเหมือนเดิมครับ ข้าวเหนียวแต่ไม่อุ่นนะครับข้าวเย็นครับ บรรยากาศยามเย็น มาชิมน้ำซุปกันเลยครับ ครับ เข้มข้นเลยครับ เปรี้ยวครับ ลืมคนครับ ใส่มะนาวแล้วลืมคนครับ โอเค ชิมใหม่ครับ แบบนี้ครับ รสชาติที่ต้องการ จะมีความหอมของปลาร้านะครับ สุดยอดนะครับ ต้องลองครับสูตรใส่ปลาร้านะครับ น้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะครับ จ้ำนะครับ กินตับก่อนเลยครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นะครับ ร้อนครับ อร่อยก็อร่อยครับ ซดน้ำไปด้วยครับ แซ่บครับ วันนี้ไม่มีน้ำนะครับ น้ำหล่อลื่นนะครับ <coughs> นี่ครับ เนื้อเขาจะค่อนข้างดำนะครับ น่ากินครับ ร้อน ไก่หนุ่มนะครับ ไม่เหนียวนะครับ เคี้ยวง่ายนะครับ แต่ร้อนมากเลยครับตอนนี้ <laughs> น้ำซุปอร่อยครับ ลองทำกันดูนะครับ ลองหาดูครับ ไก่ดำนะครับ ก็กิโลนึงก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ครับ แบบนี้นะครับ แซ่บครับ ตามด้วยลูกโดดครับ ขาดไม่ได้ครับ <coughs> ยามแลงๆนะครับ อากาศทางเหนือก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ ไม่ว่างนะครับ ช่วงนี้งานเยอะนะครับ ติดงานประจำนะครับ อีกคำครับ ครับ เน้นๆแบบนี้เลยครับ เหมือนเดิมครับ ตามด้วยลูกโดด ลองทำนะครับ อร่อยครับ มีประโยชน์ด้วยครับ นี่ครับ อย่างแข้งเขานะครับ ต้มมาเขาก็มีความดำของเขานะครับ นี่ครับ อร่อยครับ แซ่บอร่อยครับ ต้องตามด้วยลูกโดดนะครับ จะอร่อย ลองทำดูครับ สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ